ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร เวลาที่เราได้กล้วยหอมมาเวลาที่มันใหม่ๆมันก็น่ากินดีอยู่ใช่ไหมฮะแต่พออยู่ไปนานๆแล้วมันก็กลายเป็นกล้วยหอมที่แบบเขาเรียกอะไรงอมจนเกินไป
งอมมันจะ
งอมคือ
ช้ำๆหน่อย
ใช่ป่ะ
มันไม่ช้ำหรอกพี่อ๊อฟคือมัน
งอมเกินไป
เปลือกดำ
งอมแหละ
สุกเกินไป
มันสุก
สุกเกินไปนะมันงอมเกินไปอย่างนี้คนเราก็จะเริ่มไม่กินแล้วเริ่มทิ้งอย่าเด็ดขาดดูรายการของเราในวันนี้กล้วยพวกนี้กลายเป็นกล้วยที่มีประโยชน์และมีค่ามากเพราะร้านนี้เขามาบอกเราว่าเราจะทำยังไงกับเค้กกล้วยหอมทอง
ใช่ จริงอ่ะ
คาราเมลใช่เราต้องใช้กล้วยแบบนี้ด้วยนะร้านนี้ชื่อว่า
อ๋อเหรอ
heal meee
heal meee
Heal meee Heal ที่แปลว่ารักษาร้านนี้เป็นความตั้งใจของคนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจจะทำอะไรที่มัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขกับการรับประทานที่อร่อย
ครับ
มันเป็นคอนเซ็ปต์ของครัวคุณต๋อยเพราะฉะนั้นเขาจึงทำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แต่เขาทำอะไรบ้างและทำไมถึงคิดมาทำอย่างนี้พบกับเจ้าของเลยดีกว่า ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณจิรพิสิทธิ์ รุจเจริญจากร้าน heal meee ครับ
ฮิวมี
คุณโจครับ
คุณสวัสดีครับ
โอ้
โจสวัสดีครับ
โห คุณโจสวัสดีครับ
โจเชิญตรงนี้เลยครับ
โอ้โห
โจปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
30แล้วครับ
30ครับโจ
เฮ้ยก็เท่ากันดิ เอาหล่นเลย
โอ้โหช้อนตกเลย
ช้อนร่วงเลยช้อนร่วง
ช้อนหล่นเลย
เห็นไหมครับช้อนตกเลยพออายุเท่ากัน
เอ้ยโจเราเพื่อนกันว่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
แต่ละคน
เราเพื่อนกันโจไม่ต้องไหว้เราเพื่อนกัน
เขาอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
30
30ครับ
30พี่โจสวัสดีครับ
เอา
โอ้ยไม่โหขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวอย่างเราไม่น่าไปไหว้เขานะ
ผมเด็กกว่าไง
อ๋อละฮะ
เอาเด็กกว่าไม่ต้องไหว้ผู้ใหญ่
อ๋อนี่ 28เองใช่ไหมโอ้ตายแล้ว
28 28ว่า 28โจครับก่อนที่โจจะมาทำ heal meee โจทำอะไรมาก่อน
ก็
ชีวิตอ่ะมันทำอะไรมาก่อน
โอ้ก็ถ้าเกิดที่บ้านก็ช่วยทำเรื่องอสังหาแล้วคราวนี้เราทำชอบทำคาเฟ่ร้านอาหาร
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเราก็เลยมาทำ
คือ ตั้งใจจะพูดว่ารวยอะครับ
เขาไม่ได้พูด
เขาไม่ได้พูดผมตั้งใจจะพูดฮะแต่ว่าคนมันมีความชอบส่วนตัวรักและอยากทำอาหาร
ใช่ครับ
ที่บ้านน่ะช่วยอยู่แล้วเรียนจบอะไรมาครับ
จบ เกี่ยวกับ GI ครับพวกภูมิศาสตร์
เฮ้ยเจ๋ง
ไม่ธรรมดาครับคือเป็นคนที่ไม่ธรรมดามาตลอดชีวิตอะครับ
ครับ
แต่สิ่ง
จบอีกอย่างหนึ่ง
GI ฮะ
มาทำ
GI นี่ไม่ได้เรียนหมูนะคุณถ้าใจไม่รักจริงเรียนไม่ได้จริงนะจริงใช่ไหม
เหรอฮะ
ใช่ครับ
GI นี่ไม่หมูจริงถ้าใจไม่รักเรียนไม่ได้ครับผม
มันยากมากเลยนะ
อาครับ
เคยเข้าไปแล้วฮะ
อาครับอะไรนะเรียนอะไร
GI
มันแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
มันย่อมาจาก
ภูมิสารสนเทศศาสตร์ครับ
โอ้โห
โอเคเอา
ที่ต้องไปตอบแพ้ต้องไปตอบ
โอเคโจเอากองไว้งั้นแหละไม่อยากรู้แล้ว
คือจริงๆคนเรามันต้องมีความรักและเขารักในการจะทำอาหารเขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำอาหาร แล้วก็เลยคิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5ปีแล้วครับ
5 ปีแล้ว
ใช่ครับ
เลยเปิดร้าน
ใช่ครับใช่
ชื่อร้านคือ
heal meee ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
มีอยู่ที่โคราชครับมี2ที่ครับ
อยู่ที่โคราช2 ที่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้ง2ที่อยู่ที่โคราชเลยแล้วที่ร้านเนี่ย โจดูเองเลยป่ะ
ใช่ครับผมดูเองเลย
นี่
อ๋อเหรอ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะแล้วที่อสังหาที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ต้องทำด้วยหรือเปล่า
ใช่ก็ต้องทำด้วยครับหน้าที่
แล้วก็มาทำอันนี้อีก
ใช่ครับหน้าที่จริงๆคือช่วยพัฒนาให้ทำยังไงก็ได้ให้ที่มันมูลค่ามันสูงขึ้นก็เลยมาทำเป็นคาเฟ่ร้านอาหารให้มันเกิดให้มันมีการแบบ
อ๋อ
อ๋อคือ
ให้คนมันเข้ามาในพื้นที่ให้ได้
บางทีบางครั้งมันเป็นที่ดินเปล่า
อันนี้คือ ใช่ที่ดินเปล่า
แน่นอนเพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้าง
ใช่ครับ
มันก็จะอีกราคาหนึ่งแต่พอมีบ้านมีคนพลุกพล่านหรือมีใครเข้ามาเยอะ
ถูกครับ ใช่
กลายเป็นว่ามูลค่าที่ดินมันเพิ่มขึ้น
ถูกครับครับ
เฮ้ยโจฉลาดว่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านดูอยู่ท่านมีที่แบบนี้ท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านมีอะไรก็ตามนะนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่า GI ทำนะคือการที่เราพัฒนาให้พื้นที่ของเราเนี่ยเจริญเราต้องเอาโน่นเอานี่เอานั่นใส่เข้าไปแต่ของ
ใช่ครับ
เฮ้ยดีดี
เขาเขาคิดว่าเขาเอาร้านอาหารใส่เข้าไปที่ร้านคือ heal meee ขายอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆจะเป็นสินค้าเกษตรครับส่วนหนึ่งเราช่วยสินค้าเกษตรก็จะมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้อยหน่าหรืออะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ชุมชนเพราะว่าปัญหาจริงๆของเกษตรกรเนี่ยเขามีสินค้าดี
ครับ อืม อืม
สินค้าเขาดีเลยแต่เขาขายของไม่ค่อยเป็นทำ branding ไม่ได้
ใช่
โอ้
ทำ packaging ไม่ได้
อืม
จริง
เราก็เลยมาช่วยเรื่องตรงนี้
อุ้ย
อย่างกล้วยตัวนี้ก็เป็นกล้วยเสริงสางซึ่งมันก็มีความแตกต่างเรื่องการปลูกแล้วก็รสชาติ
ใช่
เหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
แต่นี้ผมก็เลยบอกนิดหนึ่งฮะ <laughs> ท่านผู้ชมดูนะฮะร้านนี้อยู่ที่
โคราช
โคราชครับโคราช
โคราชท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อยู่มี
ดู packaging แล้วก่อนนะอยู่ที่โคราชแต่ดู packaging เห็นไหมครับว่าประเทศมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
วิธีคิดการทำงานผิดคุณโก้จะถามว่า
สองสาขานี่มีสาขาตรงไหนบ้างครับ
อยู่ตรงไหน
มีในเมืองแล้วก็มีอยู่ที่มทสครับมทสเป็นประตูของ ประตูหนึ่งของมหาลัย
อ่าโอเค
ใช่ครับ
เอาละครับเรารู้จักเขาแล้วเขาทำอะไรเป็นยังไงบ้างทีนี้พอเสร็จเขาพูดถึงว่าการปลูกกล้วยปลูกเหมือนกันหมดเลยแต่ท่านเชื่อไหมว่ากล้วยที่ออกมาเป็นกล้วยหอมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
อืม
มันมีความอร่อยแตกต่างกันมหัศจรรย์มาก
เหรอ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมหาศาลมากอย่างกล้วยของผมเองที่ผมปลูกไว้ที่ดอยหาง
ฮะ
ที่
เชียงราย
เชียงราย
ครับ
ผมการันตีได้ว่าผมเป็นกล้วยหอมที่อร่อยที่สุดในโลก
เออ
ผมไม่ได้พูดเล่นเพราะมันมีวิธีการครับมันวิธีการเรื่องเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
งั้นแสดงว่าที่อากำลังบอกก็คือกล้วยอันนี้ก็จะอีกรสชาติหนึ่ง
ใช่ใช่
ถูก
ใช่
ใช่
แต่ก็
ต้อง
ใช่ใช่
คือยังเป็นรสกล้วยอยู่นะแต่
ถูกต้อง
ใช่
มันจะอีก
ถูกต้อง
ถูก
feel
แต่ว่าคือในแต่ละพื้นที่มันจะอร่อยไม่เหมือนกันเหมือน
ถูกท่านผู้ชมฮะนั่นคือจุดเด่นเราตั้งใจพูดวันนี้ใช้เวลานานไปนิดหนึ่งแต่ตั้งใจจะพูดว่านี่คือจุดเด่นของพื้นที่และนี่คือจุดเด่นของ
ได้จำได้
heal meee
ครับ
อืม
ทำไมเขาทำแบบนี้ได้และทำไมท่านไปโคราชท่านจะต้องไปดู
อืมเข้าใจละ
heal meee สักหน่อยหนึ่ง
เออเข้าใจละ
ต้องไป
ท่านจะต้องดูเพราะว่านี่คือเค้กกล้วยหอมทอง คาราเมลครับ นี่ครับร้านของเขานะครับแล้วดูตัวเขานะครับอย่างกระตึก <laughs> อย่างกระตึก10 ชั้นนะนี่เครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
กล้วยหอมครับก็เราใช้กล้วยหอมประมาณ3ลูกครับ
เป็นกล้วยหอมทอง 3 ลูกซึ่งมันงอมหมดแล้ว
เป็นกล้วยหอมทองใช่ครับ ใช่ครับใช่ต้อง
ครับนี่ฮะ3ลูกนี้เอาไป
เอาไปบดครับแต่ว่าไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอาหยาบๆใช่ครับแล้วก็ใช้ไข่ไก่ครับประมาณ3ฟองครับ
ครับ ครับ ใช้ไข่ไก่อีก3 ฟอง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ตีครับตีให้เข้ากันแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายแดงครับผสมลงไปครับประมาณ20กรัมครับ
ครับ
ครับแล้วก็ตีให้เข้ากันจากนั้นก็ใช้น้ำมะนาวครับ3 ml ครับ
ครับ
เทลงไปเพื่อให้เค้กมันฟูแล้วก็ใช้เนยครับ25 ml
ครับ
ครับเทลงไปครับ แล้วก็ใช้น้ำมันพืชครับ20 ml ครับ
ครับ
แล้วก็เอาส่วนผสมทุกอย่างตีให้เข้ากันครับ ครับจากนั้นก็ใส่กล้วยนะครับที่เราเตรียมไว้
ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ผสมเข้าไปเลย
ใช่ใช่ครับ ครับแล้วก็ใช้แป้งเค้กครับ100 กรัมครับก็มาร่อนให้ละเอียด
แป้งเค้ก 100 กรัมมาร่อนก่อนผงฟูเท่าไหร่ครับ
ใช่ 1ช้อนครับ1 ช้อนชาใช่ครับเบกกิ้งโซดา
1ช้อน เบกกิ้งโซดา
1ช้อนครับ
1ช้อนครับ
แล้วเกลือครึ่งช้อนครับ
ครึ่งช้อนครับ เอามาผสมแล้วก็ร่อนแน่นอนแป้งมันต้องร่อนนะครับร่อนให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาแป้งทั้งหมดไป
ใช่ครับ คลุกให้เข้ากันครับ
ครับผม
แล้ว
เอาไปผสมให้เข้ากันนี่เลยนะครับแล้วก็
มาใส่ถาดครับ
เอาใส่ถาด
ใช่ครับ
นี่นะฮะทั้งหมดนี่แหละครับคลุกกันให้เข้ากันซะก่อนนะฮะแล้วใส่ถาดแล้วก็
ใช่ครับ ใช้กล้วยแต่ต้องเป็นกล้วยหามนะครับเอามาแต่งหน้าใช่ครับมาแต่งหน้า
อันนี้ห่ามเป็นกล้วยหอมทองนี่ละวางบนหน้า
ใช่ครับ ถูกครับ
อบด้วยอุณหภูมิ
160องศาครับ
เวลา
20-30 นาทีครับ
20-30 นาทีหมั่นดูนะครับหมั่นดูออกมา
ครับ ครับ นี่สำคัญตรงนี้ครับก็คือถ้าเกิดออกมาร้อนๆแล้วก็มาทาด้วยกลิ่นคาราเมลใช่ครับ
เอา คาราเมลเลย ทาเดี๋ยวนั้นเลยมันจะดูดซึมได้ดีกว่า
ใช่ครับ ถูกครับ
แล้วมันจะออกมาเป็นเค้กกล้วยหอมทองคาราเมลครับโอ้
กล้วย
เมื่อกี้เราพูดไปทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ทั้งคู่จะเริ่มชิมแล้ว <laughs> เราใช้กล้วยหอมทองนะท่านผู้ชมครับอันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
เสิงสางหรือไงฮะหรือ
เสิงสางครับ
มันคืออะไรนะเสิงสาง
มันคืออำเภอครับ
อำเภอเป็นกล้วยหอมทองของเสิงสาง
ใช่ครับ ใช่ครับที่โคราช
สุกงอมเนื้อแน่นหอมมีเอกลักษณ์เฉพาะ
ใช่ครับ
ใช้สองแบบใช่ไหมโจครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือแต่ในเนื้ออันนี้อีกแบบหนึ่งแล้วก็วางตรงนี้อีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แบบเดียวกันฮะแต่ว่า
ความสุขต่าง
ความสุขไม่
ความ
ความสูง
เท่ากัน
กัน
สุกต่างกันความสุกต่างกัน
ไม่เท่ากันใช่ใช่ ใช่
นะฮะหนูพูดผิด
ตอนผสมแป้งกับกล้วยให้ผสมแป้งทีละครึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
เพื่อให้แป้งมันไม่จับตัวเป็นก้อน
ใช่ครับ
เวลาตอนคนต้องค่อยๆคนจนมองเห็นแล้วว่าแป้งเนี่ยมันไม่จับตัวแล้ว
ครับ
แล้วมันถึงจะได้แป้งที่ผสมกับกล้วยอย่างดีรสมันจะหอมหวานกว่า
ใช่ครับถูกครับ
ถูกต้องไหมครับนะครับบดหยาบจะได้ texture ถ้าบดละเอียดมันก็จะกลายเป็นเค้กกล้วยหอมที่เราเคยกินแต่ถ้าร้านนี้เขาใช้แบบบดหยาบ
ครับ ใช่ครับ
น้ำมะนาวนี่ช่วยทำให้แป้งมันนุ่มขึ้น
ถูกครับ
ใช่ไหมครับคาราเมลต้องมาจาก
คารา
น้ำตาลอ้อย
ใช่ครับ
มันจะอร่อยมากถ้าเป็นน้ำตาลอ้อยจะเป็นคาราเมลที่หอมหวานมันจะเป็นลักษณะนั้น
ครับ
คุณออสเชิญครับ
คือเค้กกล้วยหอมทองคาราเบลของเขาเนี่ยครับเอาคาราเมลคาราเมล
ไม่ใช่คาราเบลครับ
คาราเมล
เอาไม่ใช่คาราเบล
คาราเมลคาราเมล
<laughs> ครับ
อ่ะ
มันหอมมากเลยอ่ะ
ยัง
มันหอมจริงแล้วก็ รสสัมผัสเขานะ ผิวบนกับเนื้อในคนละแบบ เวลาเราโดนลิ้นเข้าไปอะครับ ผิวบนมันจะออกหวานหวานแบบหวานแบบหวานหอมหอมแต่ข้างในคือมันหวานและนุ่มนวลมาก มันเป็นกล้วยกล้วยกล้วยเลยอ่ะมันแบบดีมากมันหอมชอบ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 จริง ทานไปสองคำยิ้มตลอดไม่เลี่ยนด้วย work มากแล้วมันหวานกำลังพอดีเลยอะ ชอบ
ครับ
คุณโก
คุณผู้ชมครับหนูจะบอกว่า เวลาเราไปกินกาแฟใช่ไหมฮะหนูไม่กินหรอกแต่ว่า เวลาน้องๆหลานๆ
ไม่กินอย่าพูดนะครับ
กำลังจะอธิบายให้ฟังครับอาว่า ตามร้านกาแฟยี่ห้อต่างๆเขาจะมีเค้กกล้วยหอม
เออ
หนูพูดเลยเต็มปากเต็มคำว่า ของ heal meee
ฮะ
ไม่เป็นสองรองแบรนด์ดังๆแบบนั้น
ถูก
ในใจหนูนะ
ถูก
หนูว่ามันมี texture ความหอมความรู้สึก ส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวอร่อยกว่านะครับเมนูนี้ครับคุณผู้ชม เค้กกล้วยหอมทอดคาราเมล
กล้วยหอมทองกล้วยหอมทอง
ทองฮะทองนะไม่ได้ทอดนะ
กล้วยหอมทอง
ไม่มีตรงไหนทอดเลยนะ
อ๋อ เค้กกล้วยหอมทองคาราเมล
เค้กกล้วยหอมทอง
ของร้าน heal meee
ครับ
นะครับรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
โอ้ ยอร่อยมาก อากินแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ที่โก๊ะพูดไม่ได้ผิดไปเลยจากที่พูดนะครับแต่อันหนึ่งที่แน่ๆมันจะเป็นกล้วยหอมทอง แล้วก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมที่หน้าเละต้องพูดซะก่อนมันไม่แห้ง
มันไม่แห้ง
ใช่ใช่
ดูนะถ้ากล้องจับได้จับดูนะฮะ ผมกลับว่านี่คือเสน่ห์ของมัน
จริง
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้
หน้าฉ่ำๆเนี่ย
หน้ามันฉ่ำๆเพราะฉะนั้นเวลามันกินสดๆกินกับกาแฟกินกับชาอย่างที่เขาพูดมันก็จะได้รสชาติดี ประกอบกับเมื่อสักครู่นี้ที่เขาใส่น้ำตาลทรายลงไปเนี่ยน้ำตาลทรายแดงที่พูดใส่น้อยมากมันกลับยังหวานและหอ
โอ
ได้
มมาก
้
หวานและหอมมากอย่าใส่เยอะนะฮะมันจะทำลายเลยนะ
ใช่ครับใช่
มันจะทำลายความน่ารับประทานของมัน
หอมของกล้วยครับ ใช่ครับ
เธอมีอนาคต
ขอบคุณมากครับ
โจครับ
ขอบคุณครับ
เธอมีอนาคตและเธอจงทำไอ้นี่นะเค้กน้อยหน่า
นี่
ตกใจด้วย
อะไรเนี่ย
สาบานให้หนู ดวงไหนก็ได้หนูจะพูดบอกว่าโจอยากให้ลองทำเค้กด้วยนะ ทำไมอาพูดคำนี้ออกมา
เพราะอาคือ
ไม่ต้องแอคไม่ต้องแอค
โอ้ยโอเคโอเคโอเค
โจ
นะลอง
ครับ
เฮ้ย
ทำนะ
ได้ครับ
จริงๆพี่ว่า
เพราะว่าเขาช่วยเกษตรกรวันนี้ขอขอบคุณคุณเจรพิสิทธิ์ขอบคุณร้าน
เฮ้ย
heal meee อยู่โคราชอ่ะ
โอ้โห
ถ้าไปแล้วนะ search นิดนึงนะเดี๋ยวขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ครัวคุณต๋อยให้ดู
นะ
ครับ
ท่านไม่มีผิดหวังนะมันเป็นความไม่น่าผิดหวัง
น่าสนับสนุน จริง
มันเป็นความไม่น่าผิดหวังและที่เมื่อกี้เขาแกะออกมาเนี่ยท่านผู้ชมความจริงไม่เกี่ยวเลยนะอันนี้คือกล้วยเขาเรียกกล้วยเฉียบ
เจ๋ง
กล้วยเฉียบครับ
คืออะไรอ่ะ
เพราะมันจะบางกว่าปกติ
ผมจะบอกให้ท่านผู้ชมฟังเลยว่า ถ้าใครได้กิน
หยุดไม่ได้
แล้วบอกว่าเหมือนใคร ประตัดคอโก้ได้เลย
นี่จะไม่มีให้ใครตัดแล้วนะ
มันเป็นความแตกต่างขอบคุณคุณเจรพิสิทธิ์ขอบคุณร้าน heal meee ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอด
อร่อย
ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนพูดคำนี้ให้ได้เหมือนที่ผมเพิ่งพูดแบบว่า กล้วยหอมของผมที่ดอยฮาง อร่อยที่สุดในโลกแล้วถ้าท่านอยู่อุบลท่านพูดอย่างนี้อยู่อุดรพูดอย่างนี้อยู่โคราชพูดอย่างนี้ ต้องพูดให้ได้ครับต้องทำและพูดให้ได้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้จะไปกันที่ศรีนครินทร์ร้านนี้ไปกินนะครับอร่อยจริงๆนะฮะ
ศรีนครินทร์
โอ้โหแกงคั่วกุ้งเลย
อร่อยสุดๆจริงๆครับผมจะบอกท่านได้เลยว่าอันนี้ไม่มีทางเหลือเลย
ทำไมฮะ
ผมจะกินกันให้หมดเลย แกงคั่วเงาะสอดไส้มะพร้าวอ่อนครับ สำหรับแกงคั่วสูตรนี้ของเขานะฮะมันอร่อยจริงๆ
มันดีต่อใจคุณผู้ชม
หวานเงาะแล้วมันชื่นใจมากในเมนูนี้ครับ
ถ้าไปกินเมนูนี้แล้วไม่อร่อยเจอหนูที่ไหนมาเอาตังค์คืนหนูจ่ายให้หมด